ปลูกผักไว้กินเองตอนผักของคุณยาย สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูสวนผักที่คุณยายเขาปลูกไว้ในกระถางนะคะ ที่เขาปลูกไว้สำหรับกินเอง และคือแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยนะ และเราก็มีส่วนแบ่งด้วย และเขาก็ชอบให้เราไปถ่ายวิดีโอ เราก็เลยได้เก็บตกวิดีโอเหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้รับชม นี่ค่ะ ก็มีผักชี แต่ว่าเขาไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะคะ ต้นหอม ผักชีต้น เขาก็ใช้ขันเล็กๆมารดน้ำรดน้ำนะคะ ตอนเช้า น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ ต้นหอมก็มีหลายตะกร้านะคะ คือเขาจะเป็นไปที่แบบซื้อตะกร้าเล็กๆอ่ะ ที่เป็นใส่ของชำ ตรงนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง นี่ก็ยังเป็นผักชี คือบางอย่างนี่เขาเวลาปลูกเพาะเม็ดแล้วเขาก็จะแยกเบี้ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ นี่คะน้า เราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชม นี่คะน้ามีดอกแล้ว นี่ดอกสวยงามมากเลย เนี่ยค่ะ มีดอกแล้วนี่ ที่เห็นข้างหน้านี่คือขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายหรือต้องโอ๋ หรือผักชีใหญ่นะคะ ตรงนี้คือ ส่วนนี้คือต้นกุยช่าย ที่เอาไว้ผัดหมี่ผัดอะไรเนี่ยนะคะ นี่ก็มะเขือเทศ มาสไตล์เดียวกันกับเราแหละ ที่บ้านเราก็ปลูกประมาณนี้ แต่ของเราไม่ชอบขึ้นฉ่าย เราก็เลยไม่ปลูกนะคะ แต่ของเขาปลูกแบบเนี้ยคือ นี่แปลงที่2 แปลงที่3แล้วนะคะ นี่ต้นขึ้นฉ่ายก็ออกดอกมาประมาณนี้สวยเชียว นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆว่างๆมีโอกาสก็ลองทำดูนะคะ สบายใจมีความสุขการที่ปลูกต้นไม้ใบหญ้า นี่ต้นพริกค่ะ คุณยายเขาชอบปลูกแบบปลูกแจกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมกำลังขึ้น คือเขามีที่แค่เพียงเล็กน้อยที่ว่างแค่เล็กน้อยนี่คือเขาสร้างไม่ใช่สร้างไปนี่เราถ่ายนี่ต้นหอมเล็กๆนะคะ แล้วจะถ่ายมุมสูงนี่คือใบมะขาม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย